ทุกวันนี้เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราเจอปัญหาของมลพิษเยอะมาก และมลพิษเหล่านั้นเนี่ยก็ตามมาถึงที่นอนของเรา มันก็มาทำให้สะสมอยู่ในที่นอนทำให้เราเนี่ยเกิดอาการแพ้ที่เราเรียกว่าภูมิแพ้ ซึ่งมาจากไรฝุ่นครับ ผมสุมิตร นินพารักษ์ CEO ZleepWell นะครับ ZleepWell เนี่ยเป็นผ้ารองปูที่นอนที่เราทำจาก วัสดุพิเศษ สามารถที่จะกันไม่ให้สารก่อภูมิแพ้ต่างๆ รวมทั้งตัวไรฝุ่นจากในที่นอนจากในหมอนไม่ให้เข้ามาหาเรา เกิดจากการประกบของวัสดุ2ชนิด ชั้นล่างเนี่ยเราสามารถที่จะกันไม่ให้สิ่งต่างๆ ในที่นอนเนี่ยขึ้นมา ชั้นบนเราสามารถที่จะซึมซับของเหลวได้ในระดับหนึ่งเรายังกันไม่ให้สิ่งสกปรกต่างๆ ตกลงไปในที่นอนด้วยครับ ขั้นตอนการผลิต ZleepWell เราจริงๆเนี่ยก็คือว่าเวลาที่วัตถุดิบมันเข้ามาแล้วจำเป็นจะต้องเอามาพักเพื่อที่จะคลี่ดูเพื่อตรวจสอบว่าวัตถุดิบเราได้คุณภาพไหมเนื่องจาก ZleepWell เราเนี่ยเป็นผ้าที่บางมากและเบามากนะครับเราจะต้องดึงด้วยความระมัดระวังแล้วก็จะมีการตัดแล้วเราก็ขึ้นไปเย็บขึ้นรูปเพื่อที่จะให้เป็นผ้าปูที่นอนหรือเป็นปลอกหมอนหลังจากที่เราตัดเย็บเสร็จแล้วเนี่ยการพับของ ZleepWell เราเนี่ยก็ต้องพับในที่ที่ไม่มีลม ZleepWell เราเนี่ยเป็น ผ้ารองปูที่นอน เพราะฉะนั้นเราจะปูไว้ติดกับตัวที่นอน หรือติดกับตัวหมอนก่อน แล้วเอาผ้าปูที่นอนปูทับอีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้ท่านก็ได้นอนบนที่นอนแล้วก็หมอนที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ป้องกันท่านจากสารก่อภูมิแพ้ได้แล้ว สามารถที่จะใช้ได้ 6-8 เดือน ไม่ต้องซักและอากาศผ่านได้ครับ เนื่องจาก ZleepWell เราเนี่ยใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย เราก็เลยอยากจะให้ทุกบ้านทุกเพศทุกวัยทุกที่ได้ใช้ ZleepWell เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะให้มีที่สักที่หนึ่งที่ให้ผู้บริโภคหรือว่าทุกท่านเนี่ย ได้อยู่ในที่ที่สะอาดเพื่อที่จะให้มีสุขภาพสุขลักษณะในการนอนที่ดีด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง ZleepWell ครับ